สวัสดีครับผมใน YouTube Music วันนี้นะครับผมจะมาพาเพื่อนๆนะครับไปสร้าง playlist ขึ้นมาไว้ใช้เองนะครับเอาไว้แบ่งกลุ่มเพลงที่ชอบได้ตามใจชอบเลยไม่ว่าจะเป็นเพลงไทยเพลงอังกฤษก็สามารถทำได้ง่ายๆมาดูกันเลย ในหน้าของ YouTube Music อันนี้นะครับให้เพื่อนๆกดไปที่คลังเพลงของเพื่อนๆได้เลย ในตัวอย่างผมจะอยู่มุมขวาล่างตรงนี้ จากนั้นเมื่อเข้ามาที่หน้านี้แล้วนะครับ ให้เรากดไปที่เมนูที่ชื่อว่า Playlist นะครับผมถ้าเกิดใครเป็นภาษาอื่นนะครับสังเกตที่ไอคอนที่อยู่ทางด้านหน้าตรงนี้ได้เลย และในนี้นะครับก็คือเจ้า Playlist นะครับที่เราเคยสร้างไว้หรือว่าสำหรับคนที่ใช้งานใหม่เนี่ยอาจจะยังไม่มีพวก Playlist ตรงนี้นะครับจะมีแค่เพลงที่ชอบ เราสามารถกดที่เมนูแรกได้เลยที่เป็นรูปเครื่องหมายบวกเพื่อสร้าง Playlist ใหม่นะครับ และตรงนี้ก็ตั้งชื่อ Playlist ที่สื่อความหมายให้เราเข้าใจได้เลย ในตัวอย่างผมจะตั้งเป็นเพลงอังกฤษแบบนี้นะครับ English Song
Okay.
ชึบ ในช่องต่อมาเราสามารถเลือกได้ด้วยนะครับว่า Playlist นี้เนี่ยจะเปิดให้คนอื่นเห็นแล้วก็มาฟังเพลงที่เรา list ไว้ใน playlist นี้ได้ หรือว่าเฉพาะคนที่เราส่งลิงก์ให้ หรือจะเฉพาะตัวเราเองเท่านั้นที่สามารถดูได้ตรงนี้เราเลือกได้เลย เสร็จเรียบร้อยก็กดที่ปุ่มสร้างได้เลยครับผม เขาจะขึ้นมาแบบนี้นะครับในส่วนของตรงนี้ผมแนะนำให้เพื่อนๆกด back กลับไปได้เลย และวิธีการเอาเพลงเข้าก็ง่ายๆครับผมสมมุติว่าผมต้องการเอาเพลงนี้เข้านะครับ เมื่อเราเข้ามาที่หน้าเพลงนี้แล้วให้กดไปที่เมนูจุดๆๆ3อันด้านบนตรงนี้ แล้วก็กดไปที่เพิ่มใน playlist นะครับที่เป็นไอคอนรูปบวกตรงนี้ จากนั้นก็เลือก playlist ที่เราต้องการจะเพิ่มเข้าไปเก็บไว้ได้เลยในตัวอย่างผมจะเพิ่มเป็นเพลงฝรั่งนะครับแบบนี้ แล้วเขาจะขึ้นว่าเพิ่มเรียบร้อยเพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับคราวหน้าถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะ เปิดฟังเพลงจาก playlist นี้นะครับ เพื่อนๆก็กดไปที่คลังเพลงจากนั้นก็เลือกที่ playlist แล้วก็จิ้มที่ playlist ที่เราต้องการได้เลย แล้วก็กดที่ปุ่มเล่นนะครับแบบนี้ และเพลงใน playlist นั้นเขาก็จะขึ้นมาเล่นให้เราฟังเรียบร้อยแล้วนั่นเอง โอเคลองนำไปทำกันดูนะครับมีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปและก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe ให้ผมด้วยนะครับในคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ